ขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระวินัยปิฎก ความหมายของพระวินัยปิฎก พระวินัยปิฎก ประมวลพุทธพจน์หมวดพระวินัย คือพุทธบัญญัติเกี่ยวกับความประพฤติ ความเป็นอยู่ ขนบธรรมเนียม และการดำเนินกิจการต่างๆ ของภิกษุสงฆ์ และภิกษุณีสงฆ์ แบ่งเป็น5คัมภีร์ ในวงเล็บ เรียกย่อ หรือหัวใจว่า อาปามจุปะ วงเล็บปิด คือ 1. อาทิกัมมิกะ หรือ ปาราชิก ว่าด้วยสิกขาบทที่เกี่ยวกับอาบัติหนัก ของฝ่ายภิกษุสงฆ์ ตั้งแต่ปาราชิก ถึงอนิยตะ 2. ปาจิตรี ว่าด้วยสิกขาบท ที่เกี่ยวกับอาบัติเบา ตั้งแต่นิสักคียปาจิตตี ถึงเสขิยะ รวมตลอดทั้งภิกขุณีวิภังค์ทั้งหมด 3. มหาวรรค ว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ตอนต้น10ขันธกะ หรือ10ตอน 4. จุลวรรค ว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ตอนปลาย12ขันธกะ 5. ปริวาระ หรือปริวาร คัมภีร์ประกอบ หรือคู่มือ บรรจุคำถามคำตอบ สำหรับซ้อมความรู้พระวินัย พระวินัยปิฎกนี้ แบ่งอีกแบบหนึ่งเป็น5คัมภีร์เหมือนกัน ในวงเล็บ จัด2ข้อในแบบต้นนั้นใหม่ วงเล็บปิด คือ 1. มหาวิภังค์ หรือ ภิกขุวิภังค์ ว่าด้วยสิกขาบทในปาติโมกข์ ในวงเล็บ ศีล227ข้อ วงเล็บปิด ฝ่ายภิกษุสงฆ์ 2. ภิกขุณีวิภังค์ ว่าด้วยสิกขาบทในปาติโมกข์ ในวงเล็บ ศีล311ข้อวงเล็บปิด ฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ 3. มหาวรรค 4. จุลวรรค 5. ปริวารหรือปริวาระ บางทีท่านจัดให้ย่นย่อเข้าอีก แบ่งพระวินัยปิฎกเป็น3หมวด คือ 1. วิภังค์ ว่าด้วยสิกขาบทในปาติโมกข์ ทั้งฝ่ายภิกษุสงฆ์และฝ่ายภิกษุณีสงฆ์ ในวงเล็บ คือรวมข้อ1และ2ข้างต้น ทั้งสองแบบเข้าด้วยกัน วงเล็บปิด 2. ขันธกะ ว่าด้วยสิกขาบทนอกปาติโมกข์ทั้ง22ขันธกะ หรือ22บทตอน ในวงเล็บ คือรวมข้อ3และ4เข้าด้วยกัน วงเล็บปิด 3. ปริวาระหรือปริวาร ว่าคัมภีร์ประกอบ คัมภีร์ประกอบหรือคู่มือ บรรจุคำถามคำตอบสำหรับซ้อมความรู้พระวินัย พระวินัยปิฎก8เล่ม เล่มหนึ่ง มหาวิภังค์ภาคหนึ่ง ว่าด้วยปาราชิก สังฆาทิเศษ และอนิยตสิกขาบท ในวงเล็บ สิกขาบทในปาติโมกข์ฝ่ายภิกษุสงฆ์19ข้อแรก วงเล็บปิด เล่มสอง มหาวิภังค์ภาคสอง ว่าด้วยสิกขาบทเกี่ยวกับอาบัติเบาของภิกษุ ในวงเล็บ เป็นอันครบสิกขาบท 227 หรือศีล 227 วงเล็บปิด เล่มสาม ภิกขุณีวิภังค์ว่าด้วยสิกขาบท 311 ของภิกษุณี เล่มสี่ มหาวรรคภาคหนึ่ง มี4ขันธกะ ว่าด้วยการอุปสมบท ในวงเล็บ เริ่มเรื่องตั้งแต่ตรัสรู้และประดิษฐานพระศาสนา วงเล็บปิด อุโบสถ จำพรรษา และปวารณา เล่มห้า มหาวรรคภาคสอง มี6ขันธกะ ว่าด้วยเรื่องเครื่องหนังเภสัช กฐิน จีวร นิคหกรรม และการทะเลาะวิวาท และสามัคคี เล่ม 6 จุลวรรคภาค 1 มี 4 ขันธกะ ว่าด้วยเรื่องนิคหกรรม วุตฐานวิธี และการระงับอธิกรณ์ เล่ม 7 จุลวรรคภาค 2 มี 8 ขันธกะ ว่าด้วยข้อบัญญัติปลีกย่อย เรื่องเสนาสนะ สังฆเภท วัดต่างๆ การงดสวดปาติโมกข์ เรื่องภิกษุณี เรื่องสังคายนาครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 เล่ม 8 ปริวาระ หรือปริวาร คู่มือถามตอบ ซ้อมความรู้ พระวินัย พระอรรถกถาจารย์กล่าวว่า พระไตรปิฎกมีเนื้อความทั้งหมด 84000 พระธรรมขันธ์ แบ่งเป็น พระวินัยปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎก 21,000 พระธรรมขันธ์ และพระอภิธรรมปิฎก 42,000 พระธรรมขันธ์ ความหมายของพระวินัยปิฎก จบ